สวัสดีครับทุกคนครับเสร็จกิจกรรมเด็กๆแล้วที่โรงเรียนครับตอนนี้มีเรามีงานครับที่จังหวัดสระแก้วครับกำลังเดินทางครับก็วันนี้ครับ เป็นโอกาสของทีมของซันเองครับซึ่งที่เราจัดโปรเจกต์ทีมโค้ชแพรวโค้ชซันที่ต้องมาแข่งกันแต่วันนี้ คุณแพรวเขาได้ตั้งโจทย์มาว่าให้ทีมของโค้ชซันเนี่ยขึ้นโชว์เลย เบื้องหลังก็มาโชว์ได้คือพี่บอยคุณตุงหนิงยังไงน้องก้อยวันนี้ได้ขึ้นเวทีแน่นอนคอนเสิร์ตช่วงแรกช่วงแรกเป็นทีมโค้ชซันช่วงหลังเป็นทีมโค้ชแพรววันนี้ถือว่าคุ้มมากจังหวัดสระแก้วใครอยู่ในกลุ่มเชิญครับใครอยากไปหน้างานไปเป็นกำลังใจหน่อยครับวันนี้ ทีมผมครับน้องบอยมาเพลงเร็วคุณตุงหนิงน้องก้อยมาเพลงอะไรไม่บอก และทีมผมมีใครบ้างคุณเต้ยน้องไมค์น้องบูมคุณอั๋น นะฮะใครอีกอะ น้องบอยตุงหนิงน้องก้อย อีกหนึ่งท่านครับศิลปินที่เพลงโด่งดังมากวันนี้เขาร่วมสนุกด้วยถือว่ามาแจมแล้วกันนะครับมาแจมมาร่วมช่วยนะครับก็ถือว่าเป็นอยู่ในทีมของเราเหมือนกันแต่ยังไม่ได้แข่งนะแต่ไปโชว์แล้ววันนี้นะฮะบ่งบอกถึงการเป็นแชมป์หรือเปล่าเขาไม่รู้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเปิดตัวเขาครับเดี๋ยววันนี้เขาขึ้นด้วยโชว์ด้วยเจอกันครับ คุณอันครับวันนี้คุณจะมอบความสุขเล็กๆน้อยๆอย่างที่คุณบอก
ใช
ประมาณไม่เกินสามเพลง
่ ใช่
อ่าขึ้นนิดหน่อยวันนี้
ร้องหมอลำกับพี่ก้อยค่ะวันนี้
วันนี้ ฉีกแนวเลยเหรอ ทีมเราอย่าไปอายเขานะ
ไม่อายหรอกนี่คือประกาศตัวแล้วว่าเป็นแชมป์
โอ้ คุยอย่างนี้ทีไรพลาดทุกทีเลยทีเดียวเชียวโอเคครับวันนี้เจอที่สระแก้วร่วมรับเชิญด้วยชุดเชิญมาพร้อมนะถุงน้องถุงน่องนะ
ถุงน่องเลยเหรอ
โอเคเจอครับผม
Morning ครับทุกคน น้องเต้ เดินทางครับพี่น้อง วันนี้ไปที่ จังหวัดสระแก้วนะครับผม เตรียมของเก็บของนะครับ อืม เบอร์เสื้อสวยจังวะอืมแต่หลังสิมัน
ก็หอดบ้านไร่ใต้น้ำผู้ใดกลับไปเอาผู้ลืมกระเป๋าเสื้อผ้า
คือมันจวดแต่ว่าเขาจะรู้มาก็ต้องใดเนี่ย
หัวเยี่ยมคัก
กินเขาวได้พี่น้องเด้อ มีแค่นี้แหละครับทุกคนกินด้วยกันนะครับหมูเสียพัก อร่อยมากครับ นะครับ ครับมึงพี่น้องครับมอง อยู่ไปนะครับ แบบดีเลยมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับผม นี่นะครับแต่ก่อนเป็นบ้านนอกดาวไว้รองรับ เอฟ ซี นะครับที่มาไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ
บักตาดิ
ที่บ้านพักครับผม
สวัสดีพี่น้องครับนามาเลยครับ กำลังจะเดินทางไปที่วัฒนานครจังหวัดสระแก้วนี่เลย รถ สองคันก็สตาร์ทแล้วนะครับกำลังเตรียมเดินทาง บางท่านบางคนก็กินข้าวมาแล้วบางท่านบางคนก็ยังไม่ได้กินข้าวก็จะไปแวะกินทั้งฮอตซี่ เกมเดดี้ก็จะไปแวะกินข้างหน้านะครับว้าหนังมาเละ แล้วได้กลนวะ เอาพ่อกันพี่น้องให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเฮาเรื่องบรรยากาศ นี่เลย เป็นแดนเซอร์ ศิลปิน ทั้งผมก็กำลังกินข้าวบามบาม เออ เตยลังสีมันโนจี้ก็กำลังถ่ายคลิปโอ้ยคนยังไงมาพูดน้อยแท้นะ ก็นะเขาได้เบานะเออนะเอ้ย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  ก็นะ เขาได้เบาคนขนาด มาแล้วคุณตามาถึงแล้วอ๋อสัมมโนครัวแล้ว ไอแล้วก็เริ่มพุ่งกลางฮะ บรรยากาศ ยามมื้อเช้าครับถ้าถ้าอยู่อีสานบ้านเฮานี่ก็สิอากาศดี เอาครับรถมาจอดไว้นี่บ่ นี่เลย อันนี้ผู้เฝ้าเฮียนมื้อนี่ ขนของอีก แม่ต้อยเอาชั้นแล้ว โอ้นี่เลยโอ้บรรยากาศดีบรรยากาศดี รถแดนเซอร์รถศิลปิน พร้อมเดินทางแล้วจ้า พอกันพี่น้องเฮา หาแวะกินข้าวอยู่บ่ไหวแล้วเขาจะได้กินยาพี่น้อง อากาศมันเปลี่ยนข่อยขึ้นไปบ้านอีกอากาศนึงข่อยลงมานี่เป็นอีกอากาศนึงมันบ่คือกันนะพี่น้องมันก็เลยเป็นบ่เป็นตาอยู่มันทั้งไอ ครับวันนี้ไปสระแก้วสิอากาศอีกแบบนึงได้ป่ะเนี่ย โอเคครับไปพอกันเบิ่งบรรยากาศทั้งรถ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ตเยานะคะ วันนี้เราจะพาไปดูอะไร
ให้หมอยังบ้านนี้
พาไปเก็บหยังผู้จะว่ามา นำมาเร็วๆคุณ
โอ้ยโอ้ได้ยินเสียง
โอ้กระต่ายกระต่ายกระต่าย
ได้เสียงได้ยินเสียงนี่หมอเก็บโอ้ย
ดูหมกม่วงมาบอกม่วงเอา
โอ้แก้วขมิ้นปีนี้แม่
ดูมะม่วงของเรานะจ๊ะทุกคนปุ้ยบางทีล่ะ
พี่น้องแก้วขมิ้นได้ดิ
ดกกระดกโพด
เขามักข้าวมูมันนี่แหละมันเนื้อเนื้อนวลนวลเหลืองไหมเนื้อเหลืองพี่น้อง
เบิ่งคุณ คุณแม่นเบิด กินซุปกาแฟ
แก้วขมิ้น ฮะบ่บ่บ่สุกบ่ครับตรงเฮตรงไอ้ตรงเฮิมครับดิบ
กินซุปกาแฟ เพิ่มบ่
เออสุดยอดแล้วเลยแล้วก็กินกับแก้วกะปิสุดยอด
นี่คือสวนมะม่วงของเรา ซ้ำนี่กันกินเมื่อเบิดได้เด้อพี่น้อง หลายไง
คุณพ่อมาเคาะอาจารย์หัน
แล้วไม่ใช่ระบาด
เราเป็นเป็นเรื่องตัว
เบอร์นี่ซุ่มเป็นดอกอะยังเป็นดอกไม่มีหลายรุ่น
เป็นสามฤดู นะครับผมคุณพ่อมาขอมาหันไปเบิ้งในนี้ไปยังหมุนไล่อะไรเนี่ยแล้ววะ
ผมว่าก็ได้โลกกลัวคนเด้
อ่ามันเข่าไล่อะไรเนี่ยพี่น้องพี่น้อง โอ้นะครับได้ยินเสียงเพลงแล้ว เสียงกิริต ทุกวันนี้เป็นไฮเทค
เอาได้บาทที่จะได้
ผ่านไปเลยรอดไปรอดแล้ว
เอาไปเลยครับนี่
นะ
แอบไลฟ์
ฮะ
เห็นไหม เอา
เออ
เอาเอาใช่ได้ใช่ได้ ไม่มองใส่ไปดิ
ใช่ ป่า
อ๋อพี่น้องว่าเบิ่ง
พอไอเมีย
อ๋อคือหลายเลยอ่ะ เห็นอะไรนะเห็นบ่เห็นมาหมุนอยู่นี่เห็นบ่
เออ คุณพี่น้อง
มันก็หลายเนี่ย
ไก่ยุ่งเงี้ยเงี้ยเลยคุณนะคุณนะ
ก็หลายเนี่ย ปวดเห็นว่าเนี่ยเปิดบ้านดังยิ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 ง
เออ
อุ้ยแบบหลายอ่ะก็หลายแต่วันนี้
ใช่ป่ะ
อ๋อ เบิ้งเขาจะบอก
ฮะ
นี่นี่เบิ้งเบิ้งเห็นปะ
เฮ้ เฮ้
นี่นี่นี่
นั่นนั่นนั่น
มันหมุนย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 ุนอยู่นี่
หมดนี้ป่ะ
มันมามันมันมันหมุนหู้ไหม
เออ
เห็นป่ะเห็นป่ะนี่นี่นี่เห็นป่ะนี่นี่
ใช่ใช่ใช่ ใช่
นี่ โตมาแล้วนี่
ใช่ใช่ ใช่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  ใช่
นี่นี่มันเป็นหูอยู่เดี๋ยวก็เห็น
นี่มั้ย
โอ้นี่ ใส่ตัวอยู่นี่ นี่เด็
เนี่ยเออ
นี่ อุ้ยก็หลายเลยพี่น้องมานี่
เป็นไร เป็นไรเป็นไรเป็นไร
คุณเบิ้ง
เป็นไรไกลๆเป็นไรไกลๆมากเป็นไร
หลายแฮง โอ้ก็หลายเด้อมานี่
อ
หมูบินมึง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 อยู่นะ
ืม
หลายแฮง
พี่น้อง สุดยอดครับ อืมอะไรเนี่ย แต่ชอบเนาะ
โอ้
เบิ่งเดียวมันเป็นว่ามัน
หลายค่ะ โอ้เจ้า
อ๋อกระตัดตัวเนาะ
บอก อู้หลายแห้งเด้อมื้อนี้
นี่พี่น้องครับตรงน้ำมันก็ ลงน้ำมันก็สิบ่ได้นะมันขึ้นบ่ได้เนาะ
แม่ถ้ามันตกลงน้ำมันก็บินมาได้ ลังมือเรามาเฮ็ดไว้จังซี่เห็นบ่หมามาขวดกินของเราเบิด เอาไปเอาไปเอาไป
อืมพี่น้อง
นี่พี่น้องสมัยตะกี้เด้อสิบอกให้ฟัง
ยำบ่บ่
ไปหายำโอ้ยจะไปมันลำบากคัก
นี่
โอ้โอ้ สมัยตะกี้ไปยำเอาเด้อพี่น้องอุ้ยลำบากบักคักตัวที่ได้กิน
โอ้หลายพูด
โอ้หลายอีหลี เห็นไหม
สุดยอดนะครับ
นี่คือวิถีบ้านๆแบบอีสานเรานะคะ
จะเอาบ่จะเอาใส่นี่บ่เอาใส่บ่บ่
เออใช่หมอขึ้นมา
เอาใส่ใส่ พี่น้อง
อ๋อเบิ่ง
โอ้ โห
ขนาดแล้วห้องกระต่ายด้วยนี่ เบิ่งคือเปิดเพลงวะ
นี่นี่ตัวนึงมาแล้วตัวนึงมาแล้ว
อันนี้ เออเออเออ เขาก็จะเอาไปล้างซะก่อน
สมือเอาแบบไอ้แฟลชไดรฟ์พี่น้องมาเปิดใส่บอกก็รู้เอา
เบยเลย
เป็นเสียงจีซ่อนจีร่อนจีรีจีรี
เบยเบิ่งแบบหลายเด้อ
ใช่จีรีจีรีจีรีจีบอยจีร่อนหมดเลย
ที่อันที่ซ่อน
จีซ่อนจีโปมจีรีจีลอยจีร่อนจีโอ้
เออเออเออ ภาษาไทยเขาจะเอิ้นอีหยัง
นี่ตัวนึงตัวนึงไปอ่ะ
บ้านเฮาเอิ้นไม่กี่ซ่อนเนี่ย
โอ้ส่วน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 แล้วส่วนแล้วส่วนแล้วสองตัวนี่ส่วนแล้ว คุณตัวนึงคุณ
อู้หลายแฮงมื้อนี่มื้อนี่มาอีกบักหลายเด้อนี่พี่น้องยังบินมึงมึงอยู่มึงกี่หุ่นบักหลายละ
โอเคนะครับคลิปนี้กลับมา
ว้าว หลายเด้อ
โอ
นี่ทุกคน้ดู
สุดดี
มึงนี่ล่ะอู้ยังมาอีกหลายอยู่
เออ
มื้อนี่ยังเสืออีกหลายอยู่เมนูโปรดใครบ้างคะไปทำอะไรกินอร่อยแต่ว่าเราจะ
ถอดเสียง
ชอบแบบทอดแล้วก็เอารสดีห้อยแซ่บจังสิเลย
โอเคนะจ๊ะ
ว้าได้หลายแห้งมึง
เจอกันนะครับผมพี่น้องไป
มึงเก็บอีกอ๋อมันบินมันบิน